สามแล้วนะคะสำหรับใครที่เดินทาง อยู่ระหว่างการเดินทางก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพแล้วกันนะคะอ่าเดินทางทั้งไปทั้งกลับนะคะ สวัสดิภาพแล้วก็มีความสุขนะคะสนุกสนานมั่งคั่งร่ำรวยที่สำคัญนะโอเควันนี้มาช้าเนื่องจากมีสอนในคอร์สนั่นเองจะมาสั้นๆสำหรับวันนี้นะสำหรับใครที่นะคะ เรียกว่าอยากทำออนไลน์ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงทุกคนขอฉีกหน่อยนะปกติก็จะพูดแต่จิตวิญญาณถูกไหมวันนี้ขอมาแนวทางสำหรับใครที่ ต้องการสร้างรายได้บนโลกออนไลน์ นะคะหกไอเดียเริ่มต้นทำออนไลน์สำหรับมือใหม่ควรมีอะไรบ้างง่ายๆมาแบบสั้นๆให้เพื่อนๆได้เข้าใจอ่ะใครเข้ามาแล้วบอกหน่อยภาพชัดเสียงชัดไหมคะ ภาพชัดเสียงชัดไหมเอ่ยนะคะ ครูขอแชร์แป๊บหนึ่งก่อนที่จะเริ่มนะคะทุกคนค่ะ วันนี้ขอฉีกแนวหน่อยนะทุกวันก็มาแต่ จิตวิญญาณเยอะแล้วคราวนี้มาในเรื่องของ สำหรับมือใหม่ในการทำออนไลน์ถามว่าครูมือใหม่ไหมครูก็ยังใหม่อยู่นะทุกคนครูก็ไม่ถึงว่าเป็นมือเก่าขนาดนั้นนะทุกคนนะ ครูก็ยังมองว่าครูก็เป็นมือใหม่เช่นกันนะ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเพราะมือใหม่นี่แหละที่ทำให้เรา อยู่ได้ทุกวันนี้ที่ทำให้เรานะคะ มีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะต้องใช้คำพูดแบบนั้นนะเพราะออนไลน์ฉะนั้นต้องขอบคุณออนไลน์ถามว่างานประจำที่ทำอยู่ไม่ดีเหรอดีค่ะ ทุกๆงานดีหมดนะคะทุกๆงานดีหมดนะคะอยู่ที่เราค่ะ อยู่ที่เรานะ ทุกอย่างดีหมดดีมากดีน้อยว่ากันไป <laughs> ดีไม่เหมือนกันทุกคนนะดีไม่เท่ากันโอเคไหมอ่ะมาครูแชร์ อ่ะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวแชร์เข้าไปในกลุ่มไลน์แป๊บหนึ่ง สักครู่เดียวนะอ่ะไปไหนแล้วล่ะ สวัสดีนะคะสวัสดีทุกๆคนเลยนะคะครูมาผิดเวลานะ ก็ไปสอนในคอร์สก่อนเพิ่งจบคอร์สเมื่อสักครู่ก็เลยอ่ะมาหน้าเพจแป๊บหนึ่ง ทุกคนค่ะใครที่ไม่เข้าสู่ออนไลน์ ครูมองว่าคุณกำลังพลาดอะไรบางอย่างอยู่ นะคะใครที่ไม่เริ่มต้นทำออนไลน์ครูคุณกำลังพลาดหลายสิ่งหลายอย่างอย่างแน่นอนทุกคน <laughs> คุณกำลังพลาดหลายสิ่งหลายอย่างอย่างแน่นอน <laughs> นะคะสวัสดีคุณใจค่ะสวัสดีคุณจิรัตน์ค่ะ นะคะ คุณกำลังพลาดหลายสิ่งหลายอย่างนะคะสวัสดีคุณจิรัตน์นะคะ โอเคมาพร้อมแล้วนะคะ พร้อมแล้ว ใครพร้อมแล้วพิมพ์หนึ่ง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 มา <laughs> สวัสดี YouTube เยอะมาก YouTube YouTube เยอะมาก ขอบคุณนะคะ สวัสดีทาง TikTok ด้วยนะคะ โอเค สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกๆคนเลย ครูปีใหม่ สมดุลชีวิตรัตนลินบุตรแสงดีนะคะ ส่งความรักให้ทุกคน ส่งความปรารถนาดีให้ทุกคน ใครที่กำลังเดินทางขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ ใครที่ยังไม่ได้เดินทางก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ ขอให้มีความสุขกับครอบครัว ขอให้สนุก ขอให้เฮงเฮงรวยรวยปังปัง ขอให้สุขภาพดี โชคดีกันทุกคนค่ะ อ่า โอเค ไป รับคำอวยพรไปนะทุกคน วาจาประกาศสิทธิ์นะคะ <laughs> อ่ะ หก หกอะไรทุกคน หก ไอเดียเริ่มทำออนไลน์สำหรับมือใหม่ เราจะเริ่มยังไงสำหรับหลายๆคนที่อยากทำนะครู แต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไง อยากทำออนไลน์ หกข้อที่เพื่อนๆควรรู้นะคะ อ่า หนึ่ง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 ก็มานะคะ หกข้อที่ทุกคนควรรู้นะคะ ข้อหนึ่ง เริ่มแล้วนะ ข้อหนึ่งคือนะคะ สวัสดีครับพี่ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณ เอ่อ ชื่ออะไรเอ่ย อ่านไม่ออก <laughs> อ่านไม่ออก อ่านว่าอะไร เอ่อ ปิเร ปิเรวิทเหรอคะ ปิลาวิทไหม <laughs> อ่านถูกไหมคะ อ่านผิดขออภัยด้วยนะคะ อ่ะ สวัสดีเพื่อนๆทาง TikTok เยอะมาก สวัสดีคุณปลายนะ อ่ะ สวัสดีคุณ อะไรอ่ะ พี่ พี่ พี่สุด เอ่อ สุดสวยเหรอคะ สวัสดีคุณ คุณพลอย คุณ ยูเซอร์ <laughs> คุณไก่ อ่า มีชื่อคุณไก่ด้วยนะคะ สวัสดีนะคะ ปิ พีระมิด พีรวิทย์ อ่า คุณพีรวิทย์นะคะ สวัสดีนะคะ ชื่อซีเหรอคะ ซีครับผม ชื่อเล่นชื่อซีใช่ไหม นะคะ โอเค โอเค ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม อ่ะ มานะคะ สิ่งแรกที่ทุกคนควรมีนะคะ ในการเริ่มต้นทำออนไลน์ โดยที่เราไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง สิ่งนี้ต้องมี ไม่มีไม่ได้นะคะ ไม่มีไม่ได้ นั่นก็คือเริ่มจากตัวเอง เริ่มจากตัวเองทำ หมายความว่ายังไง หมายความว่านะคะ ถามตัวเอง เราอยากทำอะไร เราต้องรู้นะคะ ถ้าเราไม่รู้ว่าเราอยากทำอะไร เราจะเดินยังไงอะ ถูกไหมอ่ะ สมมติ คุณจิรัตน์บอกว่า คุณจิรัตน์ต้องการอะไรคะ ทำออนไลน์เพื่ออะไร ทำออนไลน์เพื่ออะไร นะคะอ่ะ สมมติเราบอกว่าเราอยากได้เงิน เราต้องอยากได้เงิน เราอยากมีรายได้ แล้วเป้าหมายเราชัดแล้ว เราอยากมีรายได้เท่าไหร่ ใช่ค่ะ อ่ะ เท่าไหร่นะคะ <laughs> อะไรนะคะ อ่าชอบพี่มีอ๋อช่องพี่มีสาระที่แท้จริงโอ้ขอบคุณนะคะขอบคุณน้องซีนะอืม ผมติดตามพี่ อ๋อติดตามมานานแล้วเหรอคะติดตามมานานมานานแล้วใช่ไหมอ่ะ นะคะ เมื่อเรานะคะเมื่อเรา รู้ว่าเราต้องการอะไรเราบอกเราต้องการมีชีวิตที่ดีขึ้นอะหลักๆแหละครูเชื่อว่าทุกคนต้องการมีชีวิตที่ดีขึ้นต้องการมีเงินต้องการ ให้ครอบครัวเรา อยู่สุขสบาย ถูกไหมอ่ะโอเคเป้าหมายเราคือเงินแหละครูเชื่อว่าทุกคนเป้าหมายเดียวกันอยู่แล้วนะคะคราวนี้เมื่อเรารู้แล้วว่าเป้าหมายของเราคือเงินแล้ว อะไรที่เราถนัดล่ะ เราต้องรู้ว่าเราถนัดอะไรเราชอบอะไรทุกคนค่ะอย่าเพิ่งไปโฟกัสว่าฉันจบอะไร no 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 ไม่เอานะคะเอ้ยจบวิศวะก็ต้องไปทำงานเกี่ยวกับวิศวะสิจบหมอต้องไปเป็นหมอสิหลายคนอาจจะค้านในใจอ้าวงั้นจะเรียนทำไมล่ะครู สายจิตวิญญาณเราไม่เดินเส้นนั้นค่ะถึงแม้เราจะเรียนไปแล้วมันคืออดีตแล้วเพราะเราไม่รู้เราไม่ได้เลือกตัวเราเองเราไม่ได้เลือกชีวิตเราตั้งแต่แรกเพราะเราไม่รู้เราเลือกตามคนที่เรารัก คือพ่อแม่เราเองถูกไหมฉะนั้นเราต้องรู้ว่าเราชอบอะไรถนัดอะไรมันอาจจะไม่ใช่ สิ่งที่เราเรียนมา ก็ได้ และ ส่วนใหญ่จะเป็นเช่นนั้น <laughs> นะคะอืมให้เรา ให้เราดูว่าเราสนใจอะไรเราชอบอะไรถนัดอะไรแล้วเราดึงสิ่งนั้นมาเช่นนะอ่ะยกตัวอย่างสมมติเราเป็นคนที่ทำอาหารเก่ง เราชอบเลี้ยงสัตว์ สร้างรายได้ได้ด้วยได้ด้วยเหรอได้ค่ะ ทุกอย่างได้หมดเลย ทุกอย่างสามารถทำเป็นเงินได้เลยโดยเฉพาะสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่เรารักมากๆเป็นสิ่งที่เราชอบมากๆอ่ะอย่างครู ครูชอบในเรื่องของจิตวิญญาณเห็นไหม ครูก็สร้างรายได้ได้ด้วยการที่ครูก็เปิดคอร์ส ครูมีหลายคอร์สแล้วค่ะ นะคะ เปิดคอร์สจนสร้างเงินหลักล้านได้แล้ว นะคะนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะอ่ะเราชอบแบบไหน นะคะ ให้เรา เลือกทำสิ่งนั้นนะคะอันนี้คือข้อหนึ่งเลือกมาก่อน เราต้องรู้ค่ะข้อที่สองค่ะอ่าข้อที่สอง สิ่งที่เราควรเลือก เราจะสร้างรายได้ จากแพลตฟอร์มไหนดีอันที่สองนะอันที่สองนะเลือกแพลตฟอร์มเมื่อเรารู้แล้ว Facebook ดีไหม TikTok หรือจะ TikTok ดีหรือจะ YouTube ดีคือให้เลือกทางใดทางหนึ่งก่อนอย่าเพิ่งทำทีเดียวสามช่องทุกคนทำไม่ไหว มันจะเยอะเกินไปเพราะครูเคยทำแบบนั้นมาแล้วเกือบตาย หนักจนเกินไปทุกวันนี้ถึงแม้จะมีทั้งสามแพลตฟอร์มแต่ครูก็โฟกัส ด้านใดด้านหนึ่งอยู่นะ นะคะ นะคะ ให้เราเลือกชอบ Facebook เลือก Facebook Instagram ได้ไหมได้ Instagram กับ Facebook เขาเจ้าของเดียวกัน เราสามารถสร้างรายได้ได้ทั้งคู่ แล้วทำไมจะต้องทำเดียวทำอย่างเดียวสมมติเรามี Facebook อยู่แล้ว เราก็เชื่อมต่อกับ Instagram ได้เลย รายได้มันจะมาอยู่ที่เดียว โอเคไหม อันนี้เราต้องมีความรู้ เราต้องรู้นะคะ ให้เราเลือก ให้เราเลือกในแพลตฟอร์มที่เหมาะสมกับเราที่สุดนะคะ แล้วก็ลุยมันเลย ทุกคนนะ ลุยมันเลยนะคะ สิ่งที่สำคัญทุกคนเราจะต้องกล้า กล้าพูด กล้าแสดงออกนะ อันถัดมานะ กล้าพูด กล้าแสดงออก การที่เราจะสร้างตัวตน การที่เราจะสร้างแบรนด์ การที่เรานะคะ จะทำให้คนรู้จักเราเพื่อเป็นการสร้างแบรนด์ สร้างความน่าเชื่อถือ ถ้าเขาไม่เชื่อถือเรา เขาจะกล้าซื้อของเราไหมล่ะ ก็ไม่กล้าถูกไหม เขาก็ไม่กล้าซื้อ จริงปะ ฉะนั้นถ้าเราไม่เอาหน้าออกมานะคะ คนจะซื้อไหม บางคนอาจจะบอกว่า อุ้ยเขามีอ่ะ เขาใช้ เอ ไอ โดยที่แบบเขาไม่เอาหน้าออกมาเลย แต่เขาเก่งในเรื่องเสียงใช่ไหม เขาเก่งในเรื่องของการทำภาพจาก เอ ไอ แล้วเขาสามารถเสียงที่เขาทำเนี่ย ที่เขาสร้างเนี่ย เขาสร้างรายได้ได้ใช่ไหม อ่า เขาทำได้ถูกไหม แต่ถ้าจะ ถ้าจะให้ดีกว่านั้น เราเอาหน้าออกมาด้วย เราจะไปสร้างเสียงอย่างเดียวก็ได้ ในช่อง YouTube ได้ไหม ได้ อยู่ที่เรา ยังไม่ต้องเอาหน้าออกมาก็ได้ อยู่ที่คุณน่ะ ก็ไปใช้ เอ ไอ อันไหนอะ Suno ดีไหม ในการที่เราจะนะคะ ใช้เสียงในการขาย ขายเสียง อ่ะ พูดถึงขายเสียง ขายภาพ ขายวิดีโอ แล้วแต่เราไง ถูกไหม พูดตรงๆนะ อืม นะคะ อ่ะ เราชอบเขียนไหม เขียนคอนเทนต์ ก็อาจจะต้อง ต้องฝึก ชอบถ่ายรูปไหม แน่นอนทุกคน การทำคอนเทนต์ การทำวิดีโอ เราต้องถ่ายภาพเป็น ถ่ายภาพสวย ถ่ายวิดีโอเป็น ทุกคนถ่ายเป็นอยู่แล้ว มีมือถือก็ถ่ายได้ถูกปะ ไม่จำเป็นต้องมีกล้องที่แบบโหราคาหลักแสน ไม่จำเป็น มือถือเครื่องเดียวก็สร้างรายได้ได้ เยอะแยะของครูก็มือถือเครื่องเดียวเนี่ย ทุกคนนะ โอเคไหมคะ นั่นคือข้อสองนะ ข้อสามคือ คราวนี้เราจะเริ่มละนะคะ เราจะเริ่มแล้ว เพราะเราได้เลือกแพลตฟอร์มแล้ว อันถัดมานะทุกคน ฝึกทำคอนเทนต์น่ะ อ่ะ คำว่าคอนเทนต์มีอะไรบ้างนะคะ ฝึกทำคอนเทนต์ อาจจะเป็นภาพนิ่งได้ปะ อาจจะเป็นข้อความที่หน้าฟีด อ่ะ สมมติเป็น Facebook เป็นข้อความที่หน้าฟีด อ่ะ Facebook ด้านไหนอ่ะ ทำเรื่องน้องหมาน้องแมว ก็เรื่องนั้น อ่า ทำเรื่องให้กำลังใจ ก็ต้องให้กำลังใจถูกไหม นะคะ ทำคอนเทนต์ในเรื่องของภาพในเรื่องของคอนเทนต์ที่เราพิมพ์ลงไปทำคลิปวิดีโอนะคะ ทุกอย่างทำทั้งหมดนั่นแหละค่ะทุกคนเพราะทุกอย่าง สร้างรายได้ทั้งหมดเลย สร้างรายได้ได้ทั้งหมดเราจะต้องเรียนรู้แพลตฟอร์มนั้นด้วยนะเราจะต้องเรียนรู้แพลตฟอร์มนั้นเขามีนโยบายมีกฎชุมชนอะไรเราต้องไปไปเรียนรู้ค่ะ นะคะไปเรียนรู้เพิ่มนะอืม ฝึกทำคอนเทนต์ไม่ต้องเป๊ะ ไม่ต้องหู ยกอ่ะอ่ะ มือถือไม่อยู่ตรงนี้อ่ะสมมติยกมือถือมา แล้วอัด เฮ้ยมันดีไหมวะมันเป๊ะไหม no เอาเลยทุกคน ยิ่งตอนนี้นะ Facebook อ่า อ่าทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นไม่ต้องแบบ ไม่ต้องเป๊ะก็คือ กฎของเขาข้อเดียวคือต้องเป็นเสียงต้นฉบับ ต้องเป็นเสียงต้นฉบับเท่านั้นนะคะ เขายิ่งชอบนะคะ อืมไม่ต้องมีโลโก้ไม่ต้องใช้ไม่ต้องใช้เสียงเพลงทุกคนเสียงเพลงนี้อันตรายมากๆนะสำหรับคนที่สร้างรายได้จะต้องเข้าใจเรื่องลิขสิทธิ์ <laughs> ลิขสิทธิ์นะคะ ถ้าไม่จำเป็นอย่าไปใส่เสียงเพลงทุกคนนะเพราะเราไม่รู้ว่าตอนนี้เขาอาจจะไม่มีลิขสิทธิ์แล้วถ้าอยู่มาวันหนึ่งคลิปของเรายังอยู่แล้วเขาไปจดลิขสิทธิ์ เราสร้างรายได้ไม่ได้แล้วนะคะผิดกฎ ผิดกฎของเขาผิดกฎของแพลตฟอร์มนั้นทุกคนโอเคไหมนะคะอืม ฉะนั้นการทำคอนเทนต์นะคะง่ายมากนะคะ เราอาจจะแชร์ประสบการณ์ของเราเองว่าเราเริ่มต้นยังไงนะคะทำคลิปสั้นๆคลิปไม่ถึงหนึ่งนาทีคลิปสามนาทีพอแล้วทุกคนโอเคไหมให้ความรู้ให้แรงบันดาลใจนะคะ อ่ะข้อถัดมาข้อสี่นะคะอ่ะเรียนรู้เรื่องการทำคอนเทนต์และการตลาดเบื้องต้นแน่นอนเวลาที่เราฝึกทำคอนเทนต์แล้วเนี่ยเราจะต้องแบบดูด้วยว่าเฮ้ยคอนเทนต์ที่เราลงไปมันเป็นยังไงมันปังไหมมันมีคนแชร์ไหมมันมีคนดูไหมยอดวิวเป็นยังไง เขามีหลังบ้านให้ดูเราวิเคราะห์ได้เฮ้ยถ้าเราทำคอนเทนต์แนวเนี้ยถ้ามันยังไม่ work อ่ะเราจะต้องเปลี่ยนไปแนวไหน เราอาจจะต้องทำหลากหลายก่อนก็ได้แต่ขอให้เป็นเป็นแนวที่เราถนัดนะเป็นแนวที่เราถนัดอย่ามั่วเต็มไปหมดไม่เอาถ้าเรามั่วทุกคน มันไม่ชัดเจนคนก็จะไม่ชัดเจนกับเราเช่นกันฉะนั้นนะคะ มันต้องมีตั้งแต่ข้อหนึ่งแล้วเราต้องรู้แล้วว่าเราถนัดอะไรนะคะอ่ะข้อถัดมาข้อที่ห้าแล้วทุกคนนะ อ่ะเริ่มหารายได้ จากเล็กๆน้อยๆได้เลยทุกคนอ่ะการหารายได้ได้เลยนะสำหรับที่สมมติเรามีเราเลือกแพลตฟอร์มเรามีแพลตฟอร์มแล้วทุกคนเราสามารถที่จะเป็นนายหน้าได้ก่อนเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นนายหน้า Shopee Lazada Amazon TikTok Shop ได้หมด ได้หมด นะคะไปสมัครเป็น ตัวแทนขายหรือในหน้านะคะ แล้วก็ขายสินค้าของเราสมมติเรามีสินค้าก็มาทำคลิปขายทำไลฟ์สดขายนะคะ หรือว่าจะเขียนโพสต์ อ่ะ เขียนโพสต์แล้วก็แปะลิงก์สินค้าในโพสต์ของเราที่เราโพสต์ หรือแปะลิงก์ในคลิปวิดีโอได้เลย นั่นคือช่องทางสร้างรายได้นะคะอ่ะอันสุดท้ายค่ะทุกคน เมื่อเราทำแล้วสิ่งนี้ต้องมีต้องเกิดขึ้น คือการที่เราเรียนรู้และพัฒนาตัวเองเรื่อยๆ สมมุติเราทำได้ในระดับหนึ่งแล้วเราอยากต้องการรู้มากขึ้น ถ้าเราจะต้องไปเรียนคอร์สครูบาอาจารย์ก็ต้องไปนะ ซื้อหนังสือหรือว่าเรียนบอร์ดแคสต์ตามตามแล้วแต่เรานะคะ หรือจะไปเอ่อ personal coaching ส่วนตัวก็แล้วแต่เรานะคะ แล้วแต่ทุกคนมีคนสอนเยอะแยะมากมาย แต่ถ้าไม่รู้จะไปเรียนที่ไหนมาเรียนกับครูก็ได้ <laughs> นะคะ ตอนนี้กำลังสอนเงินล้านแรกสร้างได้ด้วย เอ ไอ นะคะ อืม นะคะ ข้อที่หกเป็นข้อที่เราไม่ควรที่จะหยุดการเรียนรู้นะคะ การที่เราทำคลิปเยอะ ทำคอนเทนต์เยอะ นะคะ มันจะทำให้เราเรียนรู้อัตโนมัติด้วยนะ พอเราเรียนรู้เสร็จแล้ว แล้วสมมติเราหาข้อมูลใน ใน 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 ChatGPT หรือ เอ ไอ แล้ว หรือใน Google แล้วมันไม่มี เราก็อาจจะต้องไปเรียนรู้กับคนที่เขาสำเร็จจริงๆค่ะทุกคน ก็เลือกเอา ว่าคนไหนที่เราชอบ คน แนวทางของของคนไหนที่ถูกใจเรา ให้เราไปเลือก เรียนกับคนนั้น ใช้เซนส์ตัวเองเลือกได้ไหม ได้ค่ะ ใช้เซนส์ตัวเองเลือก นั่นแหละคือถูกทางที่สุด เห็นไหมทุกคน วิธีเริ่มต้นง่ายๆ หกข้อ ลองไปทำดูค่ะทุกคน อ่ะ ครูสรุปให้นะ ข้อที่หนึ่ง เราต้องเริ่มจาก อ่ะ จากตัวเอง เราต้องรู้ว่า เราอยากจะทำอะไร เราเก่งอะไร เราถนัดอะไร นี่คือข้อหนึ่งนะ ข้อที่สอง เลือกแพลตฟอร์มค่ะ แพลตฟอร์มที่เราทำได้ แพลตฟอร์มที่เราถนัด เอามาแค่หนึ่งก่อน อย่าพึ่งเยอะนะคะ อย่าพึ่งทำมันทุกแพลตฟอร์ม อย่าพึ่ง เราไม่มีเวลาเยอะขนาดนั้น ทำแพลตฟอร์มเดียวแล้วโฟกัสทำให้ดี รายได้จะมาเร็วกว่าที่เราจะทำหลากหลายนะคะ อันถัดมาฝึกทำคอนเทนต์ คอนเทนต์ไม่ต้องเป๊ะ นะคะ ไม่ต้องเป๊ะนะคะ ในการเริ่มต้นทำได้เลย เรียนรู้เรื่องการทำคอนเทนต์และการตลาด ให้มากขึ้น นะคะ เราต้องเรียนรู้ค่ะ เราต้องวิเคราะห์เป็นด้วยนะทุกคนนะ ข้อถัดมาก็คือ คราวนี้เริ่มหารายได้นะคะ จากการที่เราเป็นนายหน้าก่อนก็ได้นะคะ จากการที่เราขายคอร์สออนไลน์ก็ได้นะคะ อยู่ที่เราขายสินค้าของเราก็ได้ ข้อสุดท้ายข้อที่หกก็คือพัฒนาตัวเองเรียนรู้ตลอดเวลา เราหยุดการเรียนรู้ไม่ได้หรอกทุกคน เราจะต้องเรียนรู้ตลอด เราต้องทัน เราต้องทันกับแพลตฟอร์ม แพลตฟอร์มนั้น เหมือนตอนเนี้ย Facebook เขากำลังจะเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยน ในการสร้างรายได้ แต่ครูเชื่อว่าจะเป็นสิ่งที่ดีนะคะ เขาจะเริ่ม สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ คือเราจะต้องทัน เราจะต้องตามเขาทัน เราจะต้องแบบปรับตัวด้วยนะคะ ทุกอย่างที่เขามีการเปลี่ยนแปลง เราก็ต้องต้องกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเช่นกันนะ ทุกคนอย่ายึดติดเรื่องเดิมๆนะ เพราะยุคนี้มันเป็นยุคดิจิทัล ยุคนี้มันเป็นยุค เอ ไอ ถ้าเราไม่เรียนรู้ เอ ไอ ก็ยากมากๆนะคะ สวัสดีพี่หน่อย สวัสดีพี่อีทค่ะ กำลังจะจบแล้วค่ะพี่อีท เดี๋ยวย้อนเรียนนะ <laughs> เดี๋ยวย้อนเรียนนะคะ กับการเริ่มต้นของ เอ่อ มือใหม่ในการทำออนไลน์ หก ข้อต้องมี ต้องมีค่ะทุกคนนะ สิ่งนี้จะต้องมีไม่ว่า ไม่ว่าเราจะ เขาเรียกว่าอะไร จะมาตอนไหน ทำตอนไหน หก ข้อนี้ก็ต้องมีนะคะ ถ้าไม่มีจะสร้างรายได้ยังไงนะคะ เพราะว่าคนสำเร็จ เขาสอนเราไว้ เรียบร้อยแล้ว เขาสอนเราไว้แบบนี้แล้ว เราก็เดินตามเขาแค่นั้นเองนะคะ โอเคนะคะทุกคน มีใครมีคำถามไหม มาสั้นๆ แต่เชื่อว่าทุกคนได้ใจความได้เนื้อหาที่ดีแน่ๆนะคะ ลองไปฝึกและลงมือทำกันดู ถ้าไม่รู้จะเริ่มยังไงนะคะ เงินล้านแรกสร้างได้ด้วย เอ ไอ ก็ทักมาค่ะนะคะ พี ไอ เอ็ม เอ ไอ หนึ่งสองแปดแปด ไลน์ แอด แอด ปีใหม่ค่ะนะคะ ไลน์ ไอ ดี พี ไอ เอ็ม เอ ไอ หนึ่งสองแปดแปด ปีใหม่ หนึ่งสองแปดแปด โอเคนะทุกคนวันนี้ไปแล้ว ขอบคุณทุกคนนะคะ ไปแล้ว ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ